Amarin Baby and Kids Awards สองพันยี่สิบเอ็ด งานประกาศรางวัลสุดยอดแบรนด์ในดวงใจพ่อแม่ปีที่ สาม Amarin Baby and Kids เว็บไซต์สำหรับแม่และลูกในเครือบริษัท Amarin Printing and Publishing จำกัดมหาชน ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านแม่และเด็กยอดนิยมที่รู้ใจคุณแม่มากที่สุดในประเทศไทย ด้วยการประกาศรางวัล Amarin Baby and Kids Awards สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ภายในงาน Amarin Baby and Kids Fest สองพันยี่สิบสอง เพื่อมอบรางวัลให้กับสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์สำหรับแม่และลูกน้อยอันดับหนึ่งในใจคนไทย โดยในปีนี้มีการมอบรางวัลให้แก่แบรนด์ต่างๆในสาขา Mommy's Choice และ Editor Choice พร้อมรางวัลพิเศษรวมทั้งหมด แปดสิบเก้า รางวัล ซึ่งภายในงานมีคุณแม่ศิลปินชื่อดัง ลีเดีย ศรัณย์รัชต์ ดีน ปุ้ย พิมลวรรณ หุ่นทองคำ และแม่จอยเจ้าของเพจ In J House ร่วมรับรางวัลณศูนย์การค้า Central Westgate
ในเวที Amarin Baby and Kids Awards ของเราเนี่ย มีความน่าเชื่อถือแน่นอนเพราะได้รับผลโหวตมาจากคุณแม่ที่เป็นผู้ใช้จริงทั่วประเทศนะครับกว่า สามหมื่น คนนะครับที่คัดเลือกนะครับสินค้าคุณภาพ ทุกแบรนด์ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับผมนอกเหนือจากงานในวันนี้แล้วเนี่ยเนื่องในโอกาสวันเด็กนะครับทาง Amarin Baby and Kids ของเราเนี่ย จัดงานในคอนเซปต์ Smart Playground นะครับคือมีกิจกรรมสร้างสรรค์มากมายจากผู้เชี่ยวชาญนะครับมีที่เล่นให้น้องๆหนูๆด้วยนะฮะถ้าเกิดว่า น้องๆหนูๆว่างเนี่ยก็แวะเข้ามานะฮะมาเก็บพาสปอร์ตกันมีรางวัลนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเรายังโฟกัสการจัดงานแฟร์นะครับเดินหน้าจัดงานในกรุงเทพก่อนปีนี้เนี่ยเราวางแผนการจัดงานแฟร์ไว้สี่ครั้งต่อปีนะครับโดยครั้งต่อไปเนี่ยเราจะจัดในเดือนกุมภาพันธ์ที่ไบเทคบางนาครับผม
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ก็เป็นเป็นปีที่ สอง นะคะ ที่ทางแบรนด์ Bun and Marmalade ก็ได้มารับรางวัลที่เป็น skincare product สำหรับคนท้องอะนะคะ ก็เป็นเป็นแบรนด์ที่เราคิดค้นกันขึ้นมาเมื่อตอนช่วงที่เราเองเนี่ยท้องแล้วก็เจอปัญหาที่ว่า เรายังเป็นคุณแม่ที่ยังอยากสวยอยู่ อยากดูแลตัวเองอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะจะปล่อยตัวนะคะ ก็คิดว่าก็ควรจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพต้องสวยอยู่นะคะ <laughs> ก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่ตอนช่วงนั้นก็รู้สึกว่ามัน มันหาไม่ได้เราก็เลยต้องคิดค้นหาสูตรที่มันเหมาะที่สุดแล้วก็ทดลองใช้เองจนจนกระทั่งมาเป็นแบรนด์ Bun and Marmalade ก็จะมีตั้งแต่สกินแคร์จนกระทั่งแบบเสื้อในที่สวยได้แล้วก็functional ด้วยดีด้วยค่ะ ก็สำหรับเราแน่นอนสิ่งที่สำคัญสุดคือความปลอดภัยนะคะของของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้กับลูกนะคะ ก็แน่นอนผิวของเด็กผิวของผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เขาทานเข้าไปของที่เขาต้องใช้เนี่ยก็แน่นอนเน้นที่เรื่องความปลอดภัยแบรนด์ที่เราเลือกใช้กับลูกก็ต้องเอ่อเป็นคุณภาพแบรนด์ที่เชื่อมั่นได้ค่ะ
ครับเอ่อเรามีกิจกรรมดีๆนะครับเอ่อตลอดทั้งปีนะครับเอ่อฝากการติดตามช่องทางเอ่อ Facebook ของ Amarin Baby and Kids นะครับรวมถึงเว็บไซต์ amarin baby and kids dot com ครับผม